เว็บไซต์ AutoThailand ขอนำท่านเข้าสู่การทดสอบ BMW 320d Sport Line ใหม่ BMW รถยนต์แบรนด์หรูที่มาพร้อมความสปอร์ตจากค่ายยุโรปที่มีทั้งความโดดเด่นจากสมรรถนะ พละกำลังเครื่องยนต์ รวมถึงระบบช่วงล่างที่เลื่องชื่อ รูปโฉมที่ออกแนวสปอร์ตพร้อมความหรูหรา เรียกว่าเป็นรถยนต์แบรนด์หนึ่งที่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ให้แก่ผู้ขับขี่ได้อย่างดีเลยทีเดียว โดยทีมงาน AutoThailand ได้มีโอกาสนำ BMW 320d Sport Line ที่เป็นหนึ่งใน สาม สไตล์ในตระกูล บี เอ็ม Series สาม ที่เพิ่งได้รับการปรับโฉมมาทำการทดสอบ BMW 320d Sport Line หรือเรียกกันว่าโฉม F สามสิบ ถือเป็นเจเนอเรชันที่ หก ของ BMW Series สาม ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกสปอร์ตมีระดับ ที่มาพร้อมกับความโดดเด่น การออกแบบที่ล้ำสมัยลงตัวด้วยไฟหน้าและกระจังหน้าคู่เป็นสีดำ พร้อมกรอบสีเงิน ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ต ตามแบบฉบับ BMW ดีไซน์กระจังหน้าคู่ให้มุมมองที่เปลี่ยนไปจากเดิม ทั้งด้านข้างด้วยมุมมองที่โฉบเฉี่ยว ดีไซน์เส้นสายโดยรอบคันที่ชัดเจน เป็นเอกลักษณ์ รูปทรงด้านหน้าเรียวท้ายตัดเส้นสายให้สัมผัสความคล่องตัว เสมือนรถกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามแบบฉบับ BMW Series สาม ที่ยังคงความคลาสสิก การจัดวางตัวรถแบบ สาม ส่วน ล้อหน้าใกล้แนวกันชน ห้องโดยสารยาวค่อนไปทางด้านท้าย ฐานล้อกว้าง กระจกหลังแนวตรง รับกับแนวหลังคา เปิดทัศนวิสัยจากด้านบนให้ความรู้สึกสปอร์ต ปราดเปรียวยิ่งขึ้นเหมือนรถคูเป้ แต่หรูหราแบบรถซีดาน BMW 320d Sport Line ได้รับการออกแบบตกแต่งภายใน เลือกสรรใช้วัสดุคุณภาพสูง ตัดเย็บอย่างประณีต โดยใช้โทนสีดำสลับแดงที่ให้อารมณ์สปอร์ตในการขับขี่ ห้องโดยสารออกแบบให้ตำแหน่งผู้ขับขี่เสมือนอยู่ในรถแข่ง แผงควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างลงตัว ใช้งานง่ายสะดวกไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน แผงคอนโซลกลางเน้นความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่ ออกแบบอย่างพิถีพิถัน โดดเด่นด้วยการตกแต่งภายในด้วยลายไม้ หรูหราลงตัวจากหน้าจอแสดงผล iDrive แบบ Freestanding ที่ทันสมัย บางกระทัดรัด ที่ออกแบบมาให้สอดคล้องกับดีไซน์คอนโซล ปุ่มควบคุม iDrive กลางแผงคอนโซลกลางใช้งานสะดวก พื้นที่ห้องโดยสารของ BMW 320d Sport Line ให้ความกว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง BMW 320d Sport Line มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ twin turbo ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบ แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ แปด สปีด พร้อมปุ่มเลือกโหมดการขับขี่แบบ Eco Pro Sport และ Sport Plus ช่วงทดสอบ BMW 320d Sport Line กับทีมงาน AutoThailand และสัมผัสกับ BMW 320d Sport Line สีขาว ในตอนที่ทีมงาน AutoThailand ไปรับรถมาทดสอบ ด้วยรูปโฉมที่หรูหราเป็นเอกลักษณ์ในแบบ BMW ที่มาพร้อมกับความสปอร์ต เรียกว่าเป็นรถหรูหราคันหนึ่งที่ดูแล้วไม่แก่ แถมยังให้ความภูมิฐานไปในตัว ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร BMW 320d Sport line ภายในห้องโดยสารที่โดดเด่นให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต ด้วยโทนสีดำคาดแดง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพดี ในตำแหน่งผู้ขับขี่เบาะนั่งให้ความกระชับในแบบเบาะรถแข่ง แต่ก็ยังให้ความสะดวกสบายในการนั่งขับขี่ ทั้งยังสามารถปรับระดับได้หลายทิศทางตามรูปร่างของผู้ขับขี่ ในเบาะนั่งโดยสารคู่หน้าก็ให้ความสะดวกสบายไม่แพ้กัน ส่วนเบาะโดยสารด้านหลังนั้น ก็มีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบาย พื้นที่เหนือศีรษะ พื้นที่วางเท้า ค่อนข้างกว้าง สามารถนั่งโดยสารได้แบบ สาม คนได้อย่างสบาย หลังจากทีมงานสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ได้สังเกตเสียงจากเครื่องยนต์ขณะจอดอยู่กับที่ อยากบอกว่าเงียบใช้ได้เลยทีเดียว กับเสียงการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซล ที่ได้ลองไปยืนฟังจากด้านหน้ารถ กลับเข้ามานั่งในห้องโดยสารสังเกตเสียงจากเครื่องยนต์ เรียกว่าถ้าไม่บอกก็ไม่ทราบเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ด้วยห้องโดยสารที่สามารถเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้เป็นอย่างดี เคลื่อนตัวออกสู่ถนนที่ค่อนข้างโล่ง ก็สัมผัสถึงสมรรถนะจากพลังแรงบิดที่มาจากเครื่องยนต์ดีเซลของ BMW 320d Sport line ที่สามารถตอบสนองคันเร่งได้อย่างทันที แม้แต่ในการเคลื่อนตัวในการจราจรติดขัด พละกำลังจากเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ก็ทำให้การขับขี่ได้อย่างคล่องตัว และแน่นอนว่าความคล่องตัวตรงจุดนี้คงไม่ได้มาจากพละกำลังเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว แน่นอนที่สุด BMW มีชื่อเสียงในเรื่องของระบบเกียร์ที่สามารถถ่ายทอดกำลังได้อย่างนุ่มนวลราบลื่น รวดเร็ว จากระบบเกียร์อัตโนมัติใหม่ แปด สปีด ที่เรียกว่าใช้งานในเมืองยังไงก็คงไม่หมด ในการใช้งานในเมืองที่การจราจรค่อนข้างติดขัด BMW 320d Sport line ก็มีระบบ Auto Start Stop ที่ช่วยให้เราประหยัดเชื้อเพลิงและช่วยลดมลพิษ โดยระบบจะทำงานเมื่อเราเหยียบเบรกตอนหยุดรถ นิ่งสักพักหนึ่งเครื่องยนต์ก็จะดับลงไปเอง แต่อุปกรณ์ต่างๆ ที่เรากำลังใช้งานอยู่ในขณะนั้นก็ยังทำงานเป็นปกติ อย่างเช่น ระบบแอร์หรือเครื่องเสียงก็ยังทำงาน และเมื่อเราปล่อยยกเท้าออกจากแป้นเบรกเครื่องยนต์ก็จะกลับมาติดอัตโนมัติ ซึ่งจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน ในตอนที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล จึงได้รับรู้ถึงความสั่นสะเทือนได้อย่างค่อนข้างชัดเจน และเมื่อต้องเจอสภาพการจราจรที่ติดขัดมากๆ แบบว่าเคลื่อนตัวเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวหยุด ระบบ Auto Start Stop ก็อาจสร้างความรำคาญได้บ้างเหมือนกัน แต่ทาง BMW ก็ได้ออกแบบให้มีปุ่มที่สามารถปิดการทำงานของระบบนี้ โดยถ้าเราปิดระบบนี้เครื่องยนต์ก็จะทำงานเหมือนรถยนต์ทั่วไป ทีมงาน AutoThailand ได้มีโอกาสทดสอบใช้งานกับ BMW 320d Sport line อยู่พักใหญ่ เรียกว่าเกิดความคุ้นชินกับตัวรถเลยก็ว่าได้ โดยได้ลองออกวิ่งทดสอบในแบบชานเมือง ซึ่งการเดินทางทดสอบก็ถือว่าได้เจอสภาพการจราจรที่ใช้งานได้หลากหลาย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เริ่มออกเดินทางกันก็เจอกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ระบบแอร์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้สามารถเอาอยู่ให้ความเย็นสบายตลอดการเดินทาง เมื่อออกสู่เส้นทางที่ค่อนข้างโล่ง ทีมงานจึงได้ลองพละกำลังจากเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ที่มีแรงบิดเกือบเกือบ สี่ร้อย นิวตัน ที่มาในรอบการทำงานต่ำ เรียกว่าทุกครั้งที่กดคันเร่ง รถก็พร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้าแบบทันอกทันใจเลยทีเดียว การปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นต่อเนื่องในทุกจังหวะความเร็ว ทั้งยังสามารถสนุกกับการเล่นเกียร์ ปรับเปลี่ยนในแบบเกียร์ธรรมดาที่ทำได้ดีอีกด้วย ส่วนภายในห้องโดยสารในยามที่เราขับขี่ด้วยความเร็ว ก็ยังสามารถเก็บเสียงได้อย่างดี อาจจะมีเล็ดลอดเข้ามาบ้างในจังหวะที่เราเร่งแซงในความเร็ว โดยในการทดสอบขับขี่นอกเมืองนี้ทำให้เราได้ใช้งานระบบ Eco Pro ที่เหมาะแก่การเดินทางในการใช้งานแบบเรื่อยๆ แต่ให้พละกำลังที่พอตัวเหมือนกัน และเมื่อมีจังหวะสภาพการจราจรที่เป็นใจ ก็เลยลองใช้โหมดสปอร์ตที่ให้อัตราเร่งที่ดีขึ้นมาทันตา ขับขี่ได้อย่างคล่องตัวให้อัตราเร่งที่สนุกในการขับขี่ และใน BMW 320d Sport line ตัวนี้ ยังมีโหมด Sport Plus มาให้เลือกในการขับขี่ และเมื่อเราเลือกใช้งานในโหมดนี้ ก็สามารถให้อัตราเร่งที่ฉับไว เรียกว่าให้สัมผัสถึงสมรรถนะกันแบบเต็มๆ ทั้งในด้านกำลังเครื่องยนต์และการควบคุมตัวรถ โดยในโหมด Sport Plus นี้จะมีการปิดระบบช่วยการทรงตัว ซึ่งถ้าผู้ขับขี่ไม่มีพื้นฐานในการขับขี่ที่ดีพอ อาจจะควบคุมความแรงจากตัวรถไม่อยู่ ก็แนะนำว่าต้องใช้ความระมัดระวังกันหน่อยเพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าเป็นผู้ขับขี่ที่มีทักษะในการขับขี่ รับรองว่าท่านจะต้องชื่นชอบกับความดิบของโหมดนี้แน่นอน อย่างที่บอกไปแล้วว่าพละกำลังจากเครื่องยนต์ดีเซลใน BMW 320d Sport line ที่มีมาให้อย่างเหลือเฟือ ก็ยังให้การควบคุมที่ง่าย ขับขี่สบาย จากพวงมาลัยที่จับกระชับมือ บวกกับน้ำหนักที่สามารถปรับได้ตามความเร็วที่ใช้ และโหมดการขับขี่ที่เลือก ที่ยังรวมเอาระบบช่วงล่างที่ทำงานประสานกันตามโหมดการขับขี่ที่เลือกใช้เข้าไปอีก ก็สามารถให้การขับขี่ได้อย่างมั่นใจและสนุกกับการใช้งาน โดยเฉพาะในยามที่ต้องขับขี่ด้วยความเร็วสูง การควบคุมรถทำได้ง่าย เหมือนกับการขับขี่ด้วยรถอื่นในความเร็วต่ำ และเมื่อต้องชะลอหรือหยุดพละกำลังจากตัวรถ ระบบเบรกก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นใจ ไม่มีอาการเสียการควบคุม ซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุดเด่นของรถจากค่ายยุโรปอย่าง BMW อีกจุดเด่นหนึ่งที่ทีมงาน AutoThailand พบ ในการใช้งานของ BMW 320d Sport line ก็คือระบบไฟหน้าที่สามารถส่องสว่างและเพิ่มทัศนวิสัยในการใช้งานได้อย่างดี ถ้าใครได้ขับรถในเวลากลางคืนบ่อยจะพบว่าเวลาที่เราขับขี่ใช้งาน บวกกับเวลามีฝนตก ถ้าไฟหน้ารถไม่ดีจะค่อนข้างเหนื่อยในการเดินทาง แต่สำหรับ BMW 320d Sport line ให้ทัศนวิสัยที่ดีกว่ารถทั่วไป เรียกว่าเหมือนขับขี่ใช้งานในเวลากลางวันเลยทีเดียว และเมื่อมารวมกับสมรรถนะของพละกำลังที่เหลือเฟือ ยิ่งทำให้การขับขี่เดินทางไกลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในด้านอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ BMW 320d Sport line ที่ทีมงานเราทดสอบได้ โดยการใช้งานในเมืองหรือในสภาพการจราจรที่ค่อนข้างหนาแน่น ก็สามารถทำตัวเลขอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับการใช้งานนอกเมือง สามารถทำอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรบวกลบ ซึ่งโดยรวมแล้วทั้งสองตัวเลขนี้เราไม่ได้ขับขี่เพื่อเน้นความประหยัด แต่ลักษณะการขับขี่ของเราจะมีทั้งการใช้ความเร็ว หรือเดินทางแบบเรื่อยๆ ปนกันไป โดยบางช่วงยังมีการใช้ความเร็วเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกด้วย ซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่า BMW 320d Sport Line ก็ยังเป็นรถยนต์ที่ให้อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดคันหนึ่งเลยทีเดียว และที่สำคัญถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสกับอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ชอบขับขี่แบบปรู๊ดปร๊าดในโหมดสปอร์ต ก็ไม่ได้สิ้นเปลืองเพิ่มมากมายอะไร เรียกว่าถ้าอยากแรงอยากสนุกก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับ ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ BMW 320d Sport Line ด้วยรูปโฉมที่สปอร์ตหรูหราในแบบฉบับของ BMW ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่มีพละกำลังให้ใช้งานได้อย่างเหลือเฟือ ให้อัตราเร่งได้อย่างรวดเร็วทันใจ บวกกับสมรรถนะช่วงล่างที่ไว้ใจได้ แถมยังประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก อยากแนะนำให้หาโอกาสไปลองขับดู และคุณจะรู้ว่าของถูกแล้วดีไม่มีในโลกครับ